กราบสวัสดีทุกคนด้วยเนี่ยวันนี้พบผม Shades SPD นะฮะวันนี้เรามาอยู่ กับ การแต่งตัวแบบใหม่นะครับไม่ใช่แบบใหม่นะครับคือเปลี่ยนบ้างนะเปลี่ยนบ้างนะครับนี่นะก็หล่อเท่เลยทีเดียวนะครับมันรู้สึกว่า cool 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 แบบ The Rapper <laughs> นะครับ นะวันนี้เราก็จะมารีวิวเนี่ย Blue Shadow นะครับที่ทำการรีวิวมาแล้วนะครับ เป็น skin นะครับนี่อยู่ไหนวะนี่นะครับ Blue Shadow Snake นะฮะ นี่นะฮะสำหรับใครที่ อัปเกรดตรงนี้ก็ได้นะฮะอัปเกรดชิปนะครับเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดของรถเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับการอัปเกรดนะฮะก็มีแค่อันเดียวนะครับมาซ้ายนอกนั้น max หมดเลยนะฮะ ส่วน skin คันนี้นี่ครับก็ มันก็จะมีกิจกรรมนะที่ ใช้ Blue Shadow นะครับเล่น 10 ครั้งนะแล้วก็จะได้รับส่วนลดไปเลยนะครับส่วน สำหรับใครที่ขี้เกียจนะครับก็สามารถที่มาร้านค้านะครับแล้วก็มาซื้อได้นะครับก็ตอนนี้กลายเป็น1,990 แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีSupreme Cloud ด้วยนะครับมันก็จะลดไปนะตอนนี้ Supreme Cloud หมดนะฮะไม่มีตังค์นะครับหมดตัวจริงๆนะ มาเดี๋ยวเราไป ดูความเร็วกันนะครับว่าความเร็วรถคันนี้เนี่ยอัปเกรดมาแล้วเนี่ยความเร็วเท่าไหร่นะครับมาฮะ แม็กก็โอ้โหเป็นล้อนะฮะสีดำนะฮะขอบแดง โอ้ย ว้าวนะ288 CWW 309นะฮะ309ถือว่าแรงเลยนะ พอๆกับรถ A ในสมัยนี้เลยนะครับ แรงเลยแหละนะฮะ ส่วนรถคันนี้เนี่ยฮะ ด่านที่ใช้กันบ่อยนะครับก็คือด่าน Atlantis Reverse นะครับ Atlantis ธรรมดานะ Grand Canyon นะครับ นี่ การเลี้ยวนะฮะ ด้วย skill ของรถนะครับก็เลี้ยวโดยที่ความเร็วเนี่ยจะตกไปนิดเดียวนะครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะ มาฮะโอ้ก็จะมี Sky Shadow เนี่ย มีน้องหมาด้วยนะดกเด็กเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหมาคอกี้นะครับก็ไปดูกันได้นะ มาฮะในด่านนี้ ก็ไม่ค่อยเหมาะกับBlue Shadow เท่าไหร่นะครับ เฮ้ย Fallen เอ้ยไม่ใช่ Black Thunder โอ้ เองบูสต์ไป เอ ปึ๊บเก็บแอนแทงนิดนึงนะฮะ1 2 3 4 5 6 7เอ้า พลาดเฉย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยตามมาทันแล้วอ่ะ ตามมาทันแล้วอ่ะ เราแบบแกล้งพลาดเฉยๆนะ <laughs> ปึ๊บ เอ เฮ้ยไอเนี้ยพลาดจริง เฮ้ย โอ้ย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  เอาเรื่องว่ะ รถ อะไรนะ เขาเรียกว่าสมัยเมื่อก่อนนะครับ เจอกับสมัยเมื่อก่อนแต่ว่าเป็นรุ่นอัปเกรด ไป โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะที่2นะครับเล่นเก่งใช้ได้เลย เจอ Shades อีกแล้วเลยสุดสีแซ่บ Blue Shadow มันสวยจริงๆนะ นะครับ มีแมคคาเรนด้วยนะ น่าจะโหดอยู่นะครับ มา เปิดตัวแบบสวยๆหน่อย ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นพวก ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้โห เบียดแบบนี้ ไม่มีแทง ทำไมวะ เราเน็ตดีเกินไปเหรอ หรือยังไง โอ้ย มา ดูซิว่าจะตามทันได้หรือเปล่านะครับ ที่หนึ่งพลาดเราก็พลาดด้วย เฮ้ย รถไหลอะไรตอนนี้ล่ะ มา แซงไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย ติด อะไร ให้ตายเถอะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย เขาพลาดนะครับ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย เลี้ยงยากจริงบอกเลย กว่าจะหนีความยากลำบากนี้มาได้นะครับ <laughs> คือตานี้คือแบบ พอนั่งเงียบแล้วก็แบบนั่งตรงๆนะครับ ก็แบบฟื้นคืนมาได้นะครับ คือพลาดเยอะมากนะพลาดเยอะจริงๆนะครับ คือการที่เราเล่นนะ การจับการนั่งนะครับ จะส่งผลการเล่นโดยตรงเลยนะ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> นะครับพลาดเยอะมากนะก็ขออภัยด้วยนะครับในคลิปนี้นะก็ไม่นึกว่าตัวเองจะพลาดขนาดนี้เพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นเลสซิ่งจริงๆนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ Blue Shadow Snake นะครับก็ความเร็วมันก็เพิ่มขึ้นมานะก็เทียบเท่ากับรถสมัยนี้เลยนะครับก็ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ฝีมือ จะโหดขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับจะได้เห็นคนโหดเยอะขึ้นนะไว้จะมาเจอกันนะครับแล้วก็จะมีคอนเทนต์นะฮะที่บอกว่า เราจะมา1ต่อ1กันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไหนหน้าไหนเนี่ยมาแข่งกันได้หมดเลยนะครับทุกคลิปทุกคนจะได้ลงคลิปนะที่จะได้1ต่อ1กันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยาก1ต่อ1นะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย